เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม พระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลก กรมพัฒนาที่ดิน เตรียมจัดงาน วันดินโลก ภายใต้แนวคิด Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity รักปฐพี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน ชื่นชมพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาทรัพยากรดิน เพื่อการเกษตรอย่างครบวงจร กิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์หน้าดิน ให้คงความสมบูรณ์ นิทรรศการวิชาการ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย วันที่ 4-8 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวิจัยดินแห่งเอเชีย เซตลา อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity รักปฐพี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน วันดินโลก 5 ธันวาคม 2563
กลับมาช่วงที่ 2 กับรายการ Farm Planet ครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อโลกนั่นเอง เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ
ดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เปิดเผยภายหลังการลงพื้นที่จังหวัดสกลนครว่า ภาคอีสานตอนบนมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย การลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาแหล่งน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านพุ่ม พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน พบว่าปัจจุบันมีความก้าวหน้าโครงการแล้ว 20% คาดว่าโครงการจะแล้วเสร็จในปี 2565 ซึ่งจะสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ชลประทานรวม 10,187 ไร่ พื้นที่ได้รับประโยชน์รวม 18 หมู่บ้าน 946 ครัวเรือน ครอบคลุม 4 ตำบลได้แก่ ตำบลนิคมน้ำอูน หนองปลิง และสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน และตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร อุปโภค บริโภค และเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อการผลิตน้ำประปาขณะเดียวกันยังเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูน ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการศึกษา เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในพื้นที่ลุ่มน้ำสงคราม มุ่งหวังการแก้ไขปัญหาการใช้น้ำระยะยาว จากผลการศึกษาแผนหลักการพัฒนาลุ่มน้ำสงครามพบว่า โครงการปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำอูนเป็นโครงการที่มีความสำคัญลำดับต้นๆตามแผนงานระยะเร่งด่วนรวมทั้งองค์ประกอบในการปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูนจะช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำอูนรวมทั้งช่วยในการบรรเทาอุทกภัยในบริเวณที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากแม่น้ำโขงด้วยนายเกรียงไกรกุลจิตติบวรผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูนกล่าวเสริมอีกว่าต้องเพิ่มความจุระดับเก็บกักน้ำอีก1เมตรจาก185เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางเป็น186เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณเก็บกักเพิ่มเติมจากเดิม520ล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นเป็น 606.25 ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งต้องตรวจสอบความสามารถในการรับแรงกระทำที่เพิ่มขึ้นต่อการเคลื่อนพังและการไหลซึมรวมทั้งคลื่นน้ำท่วม
ในขณะเดียวกันในช่วงที่ก่อนน้ำหลากมา ก็ต้องมีที่ระบายน้ำให้ได้ เพราะปี 6061 นั้นเราประสบปัญหาว่าการระบายน้ำออกจากเขื่อนเป็นไปด้วยความลำบาก เพราะฉะนั้นการปรับปรุงตัวฐานรากก็ดี การปรับปรุงตัวสปินเวย์ก็ดี จึงมีความจำเป็นที่ได้มอบหมายให้กรมชลประทานไปเร่งดำเนินการ เพื่อเสนอให้มีการปรับปรุงทั้งระบบ นอกจากนี้นะครับก็ต้องให้เกิดความชัดเจนนะครับว่าแล้งนี้น้ำที่น้ำอูนมีไม่ถึง 50% การจัดสรรน้ำในแล้งนี้คงต้องให้ความสำคัญ และก็เตรียมน้ำเอาไว้สำหรับเพื่อการอุปโภคบริโภคอีกด้วยครับ การปรับปรุงครั้งนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ เราคงจะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ให้มากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพฝนที่มีมากมายเหลือเกิน บางครั้งฝนตกมากกว่าสิ่งที่ควรจะเกิดนะครับ เราก็ต้องอาศัยช่องว่างของอ่างเก็บน้ำชะลอน้ำเอาไว้ เพื่อไม่ให้น้ำไหลไปลงน้ำอูนแล้วก็ลงแม่น้ำศรีสงครามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใช้แหล่งน้ำให้เป็นประโยชน์นะครับ ในขณะเดียวกันในพื้นที่ตอนล่างก็จะมีการปรับปรุงประตูนะครับ เพื่อที่จะชะลอน้ำดักน้ำเอาไว้ ก่อนที่น้ำจะไหลลงแม่โขงและไหลลงสู่ทะเลเร็วในที่สุดครับ
ซึ่งนอกจากแนวทางการเพิ่ม สันสปินเวย์ให้สูงขึ้นแล้ว เราก็ยังมีการผันน้ำจากลุ่มน้ำปะหางที่อยู่ทางตอนเหนือของน้ำอูนเนี่ย ซึ่งสามารถ เพิ่มปริมาณน้ำได้อีกปีละ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเมื่อเราปรับปรุง 2 จุดหลักๆที่ว่านี้แล้ว มันก็จะเกิด ประโยชน์ ประเด็นหลักๆก็คือ ช่วยบรรเทาเรื่องปัญหาภัยแล้งนะครับ เพราะว่าจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้น 80 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย เราก็สามารถ นำไปใช้ ในกรณีที่เกิด ความผันผวนของฤดูฝนนะครับ ฝนมาล่าช้าเนี่ย 80 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องอุปโภคบริโภค เลี้ยงระบบนิเวศนะครับ แม้แต่การเกษตรเป็นต้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือ บรรเทาอุทกภัย
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมคณะอนุกรรมการ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปยังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี รับฟังรายงานสรุปผลการติดตาม และขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง การสนับสนุนการดำเนินงานโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จากผู้แทนสำนักงานกปร.จากนั้นรับฟังบรรยายสรุปความก้าวหน้าในการติดตามและขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่ภาคกลาง สถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริในลักษณะอ่างใหญ่เติมอ่างเล็ก อ่างเล็กเติมสระน้ำ รวมถึงผลสัมฤทธิ์ของการบริหารจัดการน้ำโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ จากผู้แทนกรมชลประทาน นอกจากนี้รับฟังการบรรยายสรุปความก้าวหน้าการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักจากผู้แทนกรมศิลปากรสำหรับโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกของลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง รวมถึงยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและน้ำเน่าเสียให้กับกรุงเทพมหานครนอกจากนี้ได้เดินทางไปยังพื้นที่ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำวังตะโกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลโคกแสมสาร อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ตามที่ราษฎรบ้านใหม่ศรีอุบลร้องขอเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรและปัญหาอุทกภัย โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่จากกรมป่าไม้ และอยู่ระหว่างการออกแบบก่อสร้างอ่างเก็บน้ำจากกรมชลประทาน การนี้องคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โครงการนำมาซึ่งความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน โดยทรงรับโครงการและให้สำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ปีที่แล้วแล้งปีที่แล้วผมเข้ามาในพื้นที่นี้นะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไม่มีน้ำ ระดับน้ำนี่ก้นอ่าง แต่ว่า ห้วยหินขาวมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง สระในหมู่บ้าน น่าจะประมาณเกือบ 5,000 ไร่ น้ำเต็มทั้งหมด ไม่มีปัญหาเรื่องการทำเกษตรเลยจนสิ้นฤดูแล้งเป็นต้นนะครับนี่คือเป็นอัจฉริยภาพที่สุดยอดพื้นที่นี้จะถูกรวมไว้นี่คือภาพใหญ่ไปหาเล็ก ในภาพเล็กสุดที่เป็น ครอบครัวในวิธีคิดแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็จะมีการจัดสรรแบ่งพื้นที่เป็น 30 30 30 10 นะครับ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้ขึ้นอยู่กับภูมิสังคมแต่ละพื้นที่เอง
ณ วัดลำบัว อำเภอหันตะเภา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสุทธิชัยจรูญเนตร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิคมแหลมศักดิ์ รองอธิบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคมนายอนันต์ผู้สิทธิกุล ประธานมูลนิธิสังคมสมองสหกรณ์ไทย และคุณภารณี อดุลยพิเชษฐ์ กรรมการบริษัทไบเออร์ไทยจำกัด ได้เข้าร่วมกิจกรรม KU ความปลอดภัยอนาคตชาวนาไทย โดยภายในงานมีกิจกรรมลานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีสถานีต่างๆ เช่น 1. ด้านความปลอดภัย นวัตกรรมการใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ โดยบริษัทไบเออร์ไทยจำกัด และนวัตกรรมการใช้สารกำจัดศัตรูพืชกับผลกระทบต่อสุขภาพโดยกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2. นวัตกรรมข้าว นวัตกรรมระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์และแปลง GAP โดยศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยา นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พื้นที่การเกษตร โดยสถานีพัฒนาที่ดินพระนครศรีอยุธยา นวัตกรรมผลิตข้าวชุมชน โดยศูนย์ข้าวชุมชน วิสาหกิจชุมชน 3. การฟื้นฟูและสร้างความเข้มแข็งของถิ่นฐานชุมชน นวัตกรรมการเรียนรู้การสร้างชุมชนยั่งยืน โดยสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นวัตกรรมบทบาทสตรี โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ 4. การสร้างระบบออมเงิน นวัตกรรม 3 คิด 4 รู้ โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับที่จะให้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาและพื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็นอกจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของการให้องค์ความรู้สร้างพลังให้เกษตรกรไทย โดยเฉพาะใน 4 องค์ความรู้หลักๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ เรื่องของ วิถีชุมชนใหม่นะครับในเรื่องของการสร้างเงินออม และก็ที่สำคัญคือในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่เราจัดเสวนาและให้ความรู้กันในวันนี้ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเขาได้มีการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ดีๆในพื้นที่ได้มีโอกาสนำมาโชว์นะครับให้พี่น้องที่มาร่วมงานได้เห็นว่าเขามีของดีอะไรบ้าง แล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะ
เราก็เลยตั้งโปรเจกต์นี้สำหรับประเทศไทยนะคะขึ้นมานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทั้งหมด 50,000 รายนะคะให้สามารถเข้าถึงสารกำจัดศัตรูพืชรวมถึงในส่วนขององค์ความรู้ทางด้านการทำการเกษตรปลอดภัยนะคะซึ่งอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญนะคะเพราะว่า จะทำยังไงให้สามารถที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้อย่างปลอดภัยนะคะพืชอาหารปลอดภัยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมปลอดภัยด้วยนะคะ
และในช่วงถัดไปนะครับยังมีสาระความรู้โครงการดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ